เจ้า Mi สิบเอ็ด เนี่ย มีอะไรที่ทำให้แก้วประทับใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer ที วี แล้วก็ไปติดตามภาพสวยๆเนี่ยได้ใน Fanpage Mobile Photographer ด้วยนะครับ ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าแก้วไม่ใช่แฟนของ Xiaomi เนี่ยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า Product ที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวอื่นเนาะ ใช้เครื่องฟอกอากาศ ใช้ gadget ตัวอื่นๆ แต่ว่ากับสมาร์ทโฟนเนี่ยน้อยมากเลยนะครับที่จะได้ใช้ แต่ว่าพอได้ลองจับ Mi สิบ T Pro เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็รู้ได้เลยครับว่าแบรนด์นี้เขามีของจริงๆ และเมื่อได้มาเจอกับ Mi 11 ตัวนี้นะครับ ก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าเรื่องกล้องเนี่ยพวกเขาไม่ธรรมดา เรามาดูชุดกล้องหลังของ Mi 11 กันก่อนนะครับ กล้องหลักของ Mi 11 เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ว่าไม่มีมอเตอร์โฟกัสมาให้นะ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวที่สามเป็นอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในรุ่นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือกล้อง telemacro นั่นเองครับ สิ่งแรกที่แก้วชอบใน Mi 11 ตัวนี้นะครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องของกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดที่ชอบเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความละเอียดเท่านั้นนะครับ มันยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่กล้องตัวนี้ทำได้ดีเกินคาดมากๆนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ Dynamic Range ของภาพครับ Dynamic Range ของภาพเนี่ย คนที่ซีเรียสในการถ่ายภาพ Landscape ภาพที่มีมิติ ภาพที่มีระยะค่อนข้างแบบซับซ้อนเนี่ย เขาก็มักจะสนใจเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะครับ เพราะว่ามันทำให้มิติของภาพเนี่ย เวลาถ่ายออกมาแล้วมันดูไม่แบน มันเห็นรายละเอียดได้ครบทุกช่วงของความสว่าง ไม่ว่าจะเป็น Shadow Mid Tone Highlight เนี่ย ยังเก็บ detail มาได้ครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน อย่างภาพเนี่ยเป็นภาพแบบ เอ่อ พระอาทิตย์กำลังตกเนาะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นย่านของเงามืด ย่าน Mid Tone แล้วก็ย่านที่เป็นแบบความสว่างสูงหรือว่าไฮไลท์เนี่ย detail ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หายไปเลยนะครับ ถูกดึงเข้ามาเก็บไว้ในภาพได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันอาจจะสู้ flagship ค่ายอื่นได้หรือเปล่า แก้วบอกไปเลยนะครับว่าจากที่เล่นมาทุกแบรนด์เนี่ย ตัวเนี้ยชนะบางรุ่นด้วยซ้ำนะครับ รุ่นที่ราคาแบบ สามหมื่น up อะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะใช้แทนกล้อง telephoto สอง เอ็กซ์ ได้ครับ กล้อง telephoto สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันคือระยะประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งใน Mi สิบเอ็ด ตัวนี้ไม่ได้ให้เลนส์ telephoto มาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเมื่อเรากดความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลแล้วเนี่ย แล้วเราใช้การซูม สอง เอ็กซ์ เนี่ย แก้วพบว่า คุณภาพที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดพิกเซล Dynamic Range หรืออะไรเงี้ย มันไม่ได้ต่างไปกับตอน หนึ่ง เอ็กซ์ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้วเลยมองว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ทดแทนเลนส์ telephoto ที่เขาไม่ได้มีมาให้ได้ แต่ข้อควรระวังนะครับ ได้แค่ สอง เอ็กซ์ นะครับ ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นว่า Quality ของไฟล์ภาพหรืออะไรพวกนี้มันเริ่มไม่คม มันเริ่มไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราตั้งใจไว้ ยังไงซะ Digital Zoom เนี่ยมันก็สู้ Optical Zoom ไม่ได้หรอกครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ากล้อง ร้อยแปด ล้านเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของจำนวนพิกเซลที่มันเยอะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้วก็เลยได้ลองเอาภาพเนี้ยมาลอง crop ภาพดูในระยะประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังให้รายละเอียดที่น่าพอใจได้อยู่นะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่ากล้อง ร้อยแปด ล้านเนี่ยถ้าเอาไปถ่ายกลางคืนนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเม็ด noise เนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะถ่ายโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยเราได้คุณภาพภาพที่ดีเหมือนเดิมเนี่ยให้ถ่ายในโหมด Pro นะครับ เราตั้งค่าเอง เพราะฉะนั้นการใช้โหมด auto ถ่าย ร้อยแปด ล้านเนี่ยแนะนำให้ใช้แค่ช่วงกลางวันหรือช่วงที่มีสภาพแสงเพียงพอนะครับ ต้องบอกนะครับว่ากล้อง Ultra Wide เนี่ยเป็นกล้องที่แก้วทั้งชอบแล้วก็เสียดายในเวลาเดียวกันนะครับ เรื่องชอบก็คือความกว้างของเขาเนี่ยกว้างมากๆ ยิ่งถ้าเราปิดซอฟต์แวร์ในการแบบลด distortion หรือลดอัตราการบิดเบี้ยวของภาพเนี่ยมันจะกว้างขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงซอฟต์แวร์ เอช ดี อาร์ เนี่ยที่ทำมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ สามารถจะให้คุณภาพของการเฉลี่ยแสงเนี่ยได้ใกล้เคียงกับกล้องหลักเลยนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่มี auto focus นั่นเองครับ พอไม่มี auto focus เนี่ยแก้วเข้าใจว่าเขาคงอยากจะให้เราไปใช้การถ่าย macro เนี่ยโดยกล้องอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าบางทีนะครับการใช้กล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยแล้วมีมอเตอร์โฟกัสมาให้เนี่ยเราสามารถดีไซน์ช็อตที่มันให้ความแตกต่างให้ความสวยงามที่มันไม่เหมือนกับกล้องตัวอื่นๆได้ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าเสียดายเป็นนิดนึงครับ ไปต่อกันที่กล้องที่เป็นไฮไลท์ของ Mi สิบเอ็ด กันเลยนะครับ นั่นก็คือกล้อง telemacro นั่นเองครับ ปกติแล้วเนี่ยกล้อง macro เนี่ยมันมักจะมีคุณภาพของไฟล์ที่แบบถ่ายมาแล้วเอาไปใช้งานต่อลำบากมาก เพราะมันอาจจะแค่ สอง ล้านพิกเซล ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็คุณภาพของ optic ที่เอามาใช้ในการทำเลนส์เนี่ยก็เข้าขั้นแย่มากๆนะครับ แต่ไม่ใช่กับ Mi สิบเอ็ด ครับสำหรับ Mi สิบเอ็ด เนี่ยถึงแม้ว่าพิกเซลของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล แต่บอกเลยนะครับว่าคุณภาพของ optic เนี่ยเกินราคามากๆเลยครับ สามารถถ่ายไฟล์แบบออกมาได้ใสปิ๊งไม่แพ้กับกล้องหลักเลยถ้าสภาพแสงโอเคเนาะ วันแรกที่แก้วได้ Mi สิบเอ็ด มาเนี่ยแก้วบอกเลยว่าไม่ได้เปิดกล้องอื่นเล่นเลยครับ ถ่ายแต่ macro เนี่ยเดินไปถ่ายใบไม้ถ่ายนาฬิกาถ่ายก้อนหินถ่าย texture ต่างๆเนี่ยสนุกมากเลยมันเหมือนเป็นการเปิดโลกให้เราได้ลองถ่ายอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็น telemacro ใช่ไหมครับ ก็ต้องซูมได้ด้วย Mi สิบเอ็ด เนี่ยสามารถซูมด้วยกล้อง macro เนี่ยได้ในระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับ จากอะไรที่เราเคยคิดว่ามันชัดอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ crop ความสนใจอ่ะให้ลงลึกไปตรงนั้นเนี่ยได้ดีกว่าเดิม เอาละครับ จบเรื่องภาพนิ่งในกล้องหลังของ Mi สิบเอ็ด กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดกันต่อที่เรื่องของวิดีโอครับ จริงๆแล้วฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอของ Xiaomi เนี่ยทำดีมาตั้งแต่ Mi สิบ ที Pro แล้วนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ความละเอียด แปด เค กันเลยทีเดียว แต่ว่าแก้วแนะนำนะว่าถ้าเกิดจะถ่ายวิดีโอเนี่ยเซตไว้ที่ สี่ เค หรือว่าเซตไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมเนี่ย ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ เพราะว่า ROM ที่ให้มาใน Mi สิบเอ็ด เนี่ยมันก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีรุ่น สองห้าหก ถ้าถ่าย แปด เค บ่อยๆ เนี่ย แก้วว่าน่าจะต้องเคลียร์เมมกันอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ลงมาแค่แบบว่าพอดีกับที่เราต้องการใช้ดีกว่า เพราะว่า แปด เค เนี่ยดูก็จะเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากฟีเจอร์พื้นฐานแล้วยังมี Video Effect ซึ่งเป็นแบบฟีเจอร์ใหม่ที่ทาง Xiaomi เนี่ยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้ามาใน Mi สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ หลายๆ เอฟเฟกต์ที่ถูกนำมาใส่เนี่ยเป็นอะไรที่ถ่ายยากมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะใช้กล้องระดับโปรเนี่ยก็ยังจะต้องใช้อุปกรณ์แบบเยอะแยะมากมายเพื่อให้ได้ output แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Magic Zoom นะครับของ Xiaomi เนี่ยการที่เราเหมือนแบบว่าสร้างเอฟเฟกต์แบบ เอ่อดึงฉากหลังเข้ามาใกล้กับตัวแบบแล้วล็อกตัวแบบให้อยู่กับที่เนี่ยเรียกว่า Zoom in Dolly out เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำได้ยากมากๆนะครับ นอกเหนือจาก Magic Zoom แล้วเนี่ย Video Effect ที่ใส่มาให้ใน Mi สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังมีอีกหลายอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Slow Shutter ที่เป็นเหมือนกับว่าเราถ่ายวิดีโอด้วยการลด Speed Shutter ต่ำๆเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนพวก เอ็ม วี เมืองนอกนะครับ หรือว่าจะมีการใช้เอ่อ เอฟเฟกต์แบบ Parallel World ที่เป็นการ Copy ภาพให้เหมือนกันทั้งสองด้านเนี่ยก็สร้างมุมมองของภาพที่แปลกตาได้อีก เรื่องวิดีโอเนี่ยให้ฟังเปล่าๆมันก็คงไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างวิดีโอที่แก้วถ่ายมาให้ชมกันเลยครับ ไปดูกันเลย เอาละครับ จบเรื่องของกล้องหลังกันไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ย Mi สิบเอ็ด ก็ให้กล้องหน้าความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็เท่ากับตัวที่แล้วแหละ การถ่ายภาพด้วยกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้ feeling ของความสมจริงนะครับ จะไม่ได้แบบว่าหน้าเนียนกริ้งถึงขนาดว่าเหมือนแบรนด์อื่นๆที่เน้นเรื่องการเซลฟี่นะ อันนี้ก็ยังเน้นเรื่องการถ่ายภาพที่เน้นความสมจริงอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำ beauty ไม่ได้นะ เราสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามใจเราเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ ใส่พวกลูกเล่นต่างๆ ละลายฉากหลังได้เหมือนกับกล้องหลังเลย แถมคุณภาพของภาพเนี่ยก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายจริงๆนะครับในกล้องหน้าตัวนี้ก็คือการถ่ายวิดีโอครับ เพราะว่ามันสามารถถ่ายวิดีโอได้เพียงแค่ Full เอช ดี Flagship ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับตรงนี้ จบเรื่องของกล้องกันไปแล้วนะครับ ขอพูดเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ Mi สิบเอ็ด ในการถ่ายภาพกันบ้าง เรื่องแรกนะครับ เรื่องของดีไซน์ ตัวเครื่องของ Mi สิบเอ็ด เนี่ยมีความบางมากกว่า Mi สิบ ที เนี่ยมากเลยนะครับ มีการลดความหนาของเครื่องเนี่ยโดยการใช้ curve ที่ขอบเครื่องทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ทำให้เวลาจับถือแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามันบางกว่า แล้วก็ลดน้ำหนักไปด้วยในตัวนะครับ แต่การจับถือว่า grip เนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิมในการถ่ายภาพนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดมือเลย แถมฝาหลังเนี่ยก็ยังเป็นแบบด้าน ไม่ต้องกลัวว่าไปจับนู่นจับนี่มาแล้วเครื่องมันจะแบบมีรอยนิ้วมือเกิดขึ้นเยอะๆ หรือว่าฝาหลังมันจะมันนะครับ แล้วดูไม่สวย นอกจากเรื่องของดีไซน์แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆในการถ่ายภาพนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มานั่นเองครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ให้มาน้อยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพได้ตลอดวันถูกไหมครับ Mi สิบเอ็ด ให้แบตเตอรี่มาประมาณ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ นั่นก็เพียงพอมากๆแล้วสำหรับการถ่ายภาพในระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ตอนที่แก้วได้ออกไปลองทำคอนเทนต์เนี่ย แก้วใช้ Mi สิบเอ็ด ในการถ่ายภาพเนี่ย เริ่มถ่ายตั้งแต่ประมาณเวลาบ่ายสอง จนถึงเวลาประมาณ หกโมงเย็นเนี่ย แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าการเปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลาพร้อมกับเปิดกล้องเอาไว้พร้อมจะถ่ายตลอดเวลาเนี่ย จัดการแบตเตอรี่ได้ฉลาดขนาดนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แถมยังมี fast charge ห้าสิบ วัตต์มาให้ด้วยนะ เรียกได้ว่าแบตก็ลดช้าแถมชาร์จเข้าไปไวเนี่ย การใช้งานก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสิ่งที่แก้วประทับใจนะครับ กับ Mi สิบเอ็ด ตัวนี้ เราเพื่อนๆล่ะที่ได้ใช้ Mi สิบเอ็ด แล้ว หรือว่าสนใจฟีเจอร์ตัวไหนเนี่ย ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer ที วี แล้วก็ Fanpage Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ